สวัสดีครับ วันนี้มา รีแอคชั่น The Tutor พี่วรรณมาสอน ตั้งชื่อได้แบบธรรมดามากๆ พี่วรรณมาสอน Tutor นะ แต่เรื่องนี้เป็นหนังผีนะพี่น้อง ผมคาดว่าเรื่องนี้ มันจะคล้ายๆอะไรอะ สยองขวัญน่ะ มหาลัยสยองขวัญนะ ทั้งสามภาคใช่ไหม มันจะเอามาทำเป็นลักษณะเดียวกันหรือเปล่านะ เป็นลักษณะครูที่เป็นปีศาจเป็นผี แล้วก็มาสอนให้คนที่มาติวพูดง่ายๆถ้าใครอยากจะสอบติดหรืออะไรเนี่ย มาติว ติดแน่นอน แต่หนังผีนะครับ มันจะต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดา เรามาดูตัวอย่าง ออกมาสักพักแล้วนะครับ สิบสามวันแล้วนะ ผมเพิ่งเจอ อ่ะ พร้อมกันเลยครับ
ชื่อดนัยใช่ไหมจ๊ะ พร้อมจะเรียนแล้วหรือยัง
รัฐาหรือเปล่ารัฐาโพงาม
ถ้าไปขอเรื่องการสอบ ไม่ว่ายากแค่ไหน ก็จะผ่านได้
มึงเอาเรื่องเฮี้ยนี่มาจากไหนเนี่ย กูว่าไม่ make sense เลยอะ
เขาเคยเรียนที่นี่ แล้วก็สอบติดตามที่ขอเลยนะพี่
เบลก็เขียนหน่อยดิ
ทำอะไร ออกไป
อะไรต้องอยู่มืดๆมาตอนกลางคืน
ขอโทษนะครับ ห้องเรียนหกหนึ่งสามไปทางไหนเหรอครับ เฮ้ย เฮ้ย ที่หนึ่งของมึงกูได้ที่หนึ่งว่ะ กูว่าพี่พาโลงคนนั้นรู้อะไรบางอย่างว่ะ
นั่น
มึงพาพี่กูไปสมัครเรียนผี จริงไม่จริงไม่รู้แต่ตอนนี้ประสาทแดกทั้งแก๊งนะเจ๊เจ๊
ยังอยากจะเรียนอยู่เลยเนี่ย
ไม่อยากเรียนแล้ว
ผีนี่นะ
เรียนแล้ว ค่าของพาย
โอ้โห ดูขนาดนี้ มันจะมีสมาธิได้ไงวะ
มีอะไร
หนูจะสละสิทธิ์
นี่เบลมีสติหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าแม่อยากเรียนแม่ก็ไปเรียนเองสิ
ประสาทกันที่หมดละบ้านเนี้ย
ผมขอให้ พีเทสเวกหน้าผมได้ top สิบด้วยเลยครับ ทำไมผีเหี้ยนั่นซาดิสจังวะ
ผี
ถ้าพวกเราไม่เรียนมันก็จะเอาพวกเราไปด้วย
ตอบสิเวลาถามอะไรก็ตอบ
โอ้โห
กู กูกูไม่กูไม่ยอมเรียนกับมึงอะ
นักการมีอะไรแน่ๆสิบห้าพฤษภาเอ้า เดือนหน้าแล้วนี่ เออโปรโมทน้อยไปไหม โอ้โหจบแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ครู แล้ว รู้ว่ามันจะ ถึง ถึงจะสอบแล้วได้ที่หนึ่ง สอบอะไรก็ติด แต่ถ้าไปเรียนกับผีเนี่ย กล้าเหรอ แล้วดูที่คนที่มาเรียนน่ะ ในหนัง ในตัวอย่างเนี่ยคนที่มาเรียนเหมือนเป็นผีทั้งหมดเลยนะ เหมือนจะไม่รอดสักคน เอ๊ะจะเสี่ยงเหรอ คนที่รอดมาได้คือคนที่ได้อันดับหนึ่ง นะครับแล้วก็เขาก็ให้เห็นด้วยว่าเฮ้ย มันทำได้จริง โอ้ใจแข็งขนาดนั้นมันไม่ได้ที่หนึ่งก็แปลกแล้ว ครูครูก็โหด แล้วดูสิไอ คนที่มาเรียนแต่ละคนเนี่ย วอนเหลือเกิน ปากเนี่ย ท้าทายขนาดนี้ โอ้แต่หญิงเอ่อเขาเรียกอะไรหญิงใช่ไหมหญิงรัฐาโพงาม ดูยังสวยอยู่เลยอายุก็มากเลยนะ อายุน่าจะเกือบห้าสิบแล้วมั้งเนี่ย นะ มีใครอีกอะ ที่เป็นแม่ผมจำไม่ได้นะครับ ก็ไม่เห็นนานนะ เออเอาดาราเก่าๆมา มาเล่นบทบาทที่มันแบบ จริงจัง แต่นี่หญิงเป็นผีด้วยยังไม่รู้สึกยังไม่เคยไปเล่นนะ น่าสนใจว่าเขาจะทำออกมายังไงให้มัน ให้มันเขาเรียกว่า ให้มันดึงดูด แล้วมาฉายชนกับหนัง ซัมเมอร์ด้วยนะ ซัมเมอร์ที่มันหนังใหญ่ๆจากฮอลลีวูดเนี่ย หลายเรื่องขนาดนั้น มันจะไหวไหม ถ้าไม่เจ๋งจริงนะ ถ้าเหมือนไม่เหมือนมหาลัยสยองขวัญนะ ที่มัน ทำให้คนติดตามได้นะ ผมว่าไม่แน่แต่ดูเหมือนเรื่องนี้ น่าจะขายได้ผมว่า นะ น่าจะ ในหมู่วัยรุ่น น่าจะชอบกันผมว่านะ น่าจะไม่เจ็บตัว นะ เรื่องนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ไม่เปรี้ยงมากแต่ก็ไม่เจ็บตัว นะ อ่ะเรามาพิสูจน์กันพี่น้องคิดว่าไง เรื่องนี้น่าสนใจไหม The Tutor พี่วรรณมาสอนโอ้ชื่อเรื่องนี้ตั้งชื่อแบบ พี่วรรณอืมอ่ะ ก็ไม่ว่ากัน คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงไว้ด้วยสวัสดีครับ